ผมก็จะมาเปิดตัว channel ใหม่กันนะครับ channel นี้ได้เป็น channel สองของผมนะครับ ปอน ซี เอช นะครับ ผมก็ได้เปิดตัว channel ใหม่นะครับ intro ฟรีทั้งหมดสิบ intro ครับ ก็ไปดูกันได้นะ อยากให้ผมใช้ intro ไหนก็เมนได้นะ แต่ผมจะใช้ intro เนี้ย กับ intro นี้นะครับ อุ้ยผิด ขอเลยนะ หนึ่งนาทีเจ็ดเนี่ยสองนาทีเจ็ดเนี่ย ขอเถอะ อันนี้ผมสร้างไว้เล่นๆ แล้วแต่คนหนึ่งชอบผมทำอะไรก็ได้ นี่แหละ อืม เอที่กดไม่อยู่ไหนวะอ๋อนี่นะขอขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ